ฟังคุณแม่เนี่ย
อันนี้ก็ติดเสร็จเบื้องต้นแล้วนะครับ
มันเป็นคนละเรื่องเลย แม่บอกว่านี่คือการลงโทษ ไม่ใช่หวังดีเอายามาทาให้เห็นว่าลูกเป็นลูกลูกมันไม่ใช่เลยไม่ใช่เขาบอกน้องถึงขั้นแบบถูกทำร้ายก่อนด้วยนะ
แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะครับเพราะว่าเราจะทำการเปิดเนื้อ เปิดให้เห็น
ถูกถูกกระทืบเอา
เนื้อ
หัวโขกตู้
ของก้านลานนะครับผมตัวนี้คือ
ตีหน้าว่า คือไอ้เรื่องการ ทำร้ายโดยตรงคือ
เราปิดแบบว่าให้มิด
มุมเดียบอกว่าอ๋อเด็กเขาดูแลกัน
มิดเลย นะครับ แต่
แต่มุมแม่บอกว่าก็ลูกไม่มีสติสัมปชัญญะเขาเล่าให้ฟังแม่ไม่ได้ยินกับหูบอกว่าถูกทำร้ายถูกเอาลากคือลงโทษครับ
เราจะทำการเปิดให้เห็นเนื้อก้านลานนะครับ นี่คือว่าวก้านลานนะครับ เมตรหกสิบนะครับที่ทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็ถูกจับตาดูนะของการสอบสวน
คลิปให้ดูวิธีการติดงวดที่แล้วนะครับ ทีนี้จะถ่าย
ยายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ให้ดูวิธีการ
ที่โคราชนะครับล่าสุดไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะฮะว่าคือก่อนหน้านี้จะมีโครงการรัฐใช่ไหมโครงการที่จะสามารถได้รับการเยียวยาได้สิ่งอะไรต่างๆจากภาครัฐปรากฏว่า
เอา เปิดผ้าให้เห็น ให้เห็นเนื้อก้านลานนะครับเวลาติดมันจะได้สวย ตอนนี้คือ เราปิดปิดเนื้อก้านลานอยู่
เธอก็ไปลง
นะครับ
ปรากฏพอไปลงเขาบอกไม่มีสิทธิ์ได้รับ
มันก็จะ
ตามเงื่อนไขเพราะ
จะไม่สวย นะครับเดี๋ยวจะ
บอกว่ามีรายได้ที่เคยเสียภาษีเนี่ย
ทำการเปิดให้ดูนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเสียภาษีการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พี ดี ชัววันครับ
ใหม่รสช็อกโกแลตลองเลย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine
ทำมีดให้คมๆนะครับ แล้วก็พยายามเอามือประคอง
แรงทนทานขึ้น
ใส่กับ
All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบไอ
กับ กับปีกว่าวนะครับ
เชื่อมาตรฐานที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง ผมแห้งเสีย แชมพูธรรมดาไม่พอต้องใหม่
เอามือประคอง
แชมพูซันซิลคอลลาเจน แชมพูใสพร้อมคอลลาเจนฟิลเลอร์ ช่วยบำรุงเหนือกว่า และเก็บความชุ่มชื้น ช่วยเปลี่ยนผมแห้งเสียให้นุ่มเวอร์สวยวิ้งด้วยแชมพูคู่ครีมนวดซันซิลคอลลาเจน
ซีรีแลคจูเนียร์ประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย อร่อยลงตัวแจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
เวลาเต้ยสนุกกับอะไรที่เต้ยรักก็มักจะลืมเวลาไปเลย
ก็ดึงออกนะครับ
แต่โชคดีที่เต้ยมีเนสวีต้าสูตรใหม่ไว้รองท้อง ที่มีใยอาหารสูง แต่น้อยแคล เนสวีต้าแก้วเนี้ยที่ใช่ของเต้ย ลาซาด้าให้พิเศษวันเกิดจากโบนัสลดหลายต่อ รับเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อช็อป LazMall แจกคูปองส่งฟรีทั่วไทย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย ชุ่มชื้นช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาเซรั่มและโลชั่นผสานกลูตาไทโอนและไฮยาลูรอนประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่าเผยผิวดีกว่าและแอลกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น
ดึงออกนะครับ เยอะ
สดชื่น อร่อย เชียร์หนึ่งปีคือสำคัญทุกวันของผม
จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ที่ไปได้มากกว่าทุกเส้นทางที่คุณเลือก
ยังไม่เสร็จนะครับ
Xpander Cross อีกคันกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ เนสกาเฟมา
พยายามทำให้มือ
อยากผมสวยต้องไปให้สุดแต่การตกแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสียแพนทีนสูตรใหม่ผสานสูตรวิตามินและ Lacto Acid ของญี่ปุ่น
นิ้วมือแข็งๆนะครับเพื่อที่จะมาบังคับ มีด ให้อยู่ในบนปีกว่าวนะครับ แล้วก็ปีก นะครับ
ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง
ไม่งั้นมันจะ มันสิหลุยนะ
ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
ที่สิว่าจังไหนเนาะ
อย่าลืมไปงานไม่วุ่นกันนะ
ไม่งั้นมันสิหลุย
สองตอน
มันสิหลุยเนาะ
พอเจ็บห้าห้า
หรือภาษาไทยว่าไงวะ คือมันจะหลุยครับ
พูดดื่ม โกผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากนี่เลยอะไรกันโก
มันจะไม่สวยนะครับ เอาสองนิ้วนี้นะครับบังคับนะครับ
จัดเลยดาวนี่ บี ที เอส Closer ไทนี่ทันแก้ของลืมไปหมดเลยอุปสรรคเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
นิ้วหนึ่งอยู่ฝั่ง ปีกหนึ่งนิ้วหนึ่งอยู่อีกฝั่งปีกหนึ่งให้มีดอยู่กลาง นะครับ
เราลองปลูกใหม่ได้ไหมคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วเสริมด้วยไฮคิววันพลัสซูเปอร์โกใหม่ สูตรที่มี ทู เอฟ แอล ผสานซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะพร้อม ดี เอช เอ กำจัดไวรัส
Carrier X Inverter Plus
พลัสชีวิต
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ
แล้วก็
กลับมาช่วงนี้นะมีหลายเรื่องต้องติดตามกันต่อนะครับมีเรื่องหนึ่งฮะคุณประวันครับเกิดขึ้นบนฟุตบาทนะ
ถ้ามีดมันไม่คมมันก็ จะไม่ค่อย
ฟุตบาทเป็นทางเท้าใช่ไหม
อ่า
คนต้องเดินบนฟุตบาทนะเพื่อความปลอดภัย
ไม่ค่อยสวย
แต่หลายที่มันก็มีคนไปขายของบนฟุตบาทนะ
เท่าไหร่
อืม
ทีนี้ตามที่เราทราบดีมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ขายของเห็นว่าพ่อค้าเขาถือเอกสารอยู่แผ่นหนึ่งนะ
เออคืออะไรฮะ
ในมือเนี่ยเขาเรียกยืนยันเห็นไหมผมมีเอกสารขายของได้บนฟุตบาท
อ๋อมีเอกสารที่ได้รับการอนุญาตให้ขายของได้
เขาว่าอย่างนี้
นี่ก็จะเปิดไปแล้ว
เขาว่าอย่างนี้ฮะ
แต่ทางเทศกิจบอกว่าไม่ดู
ไม่อ่านผมไม่มีนะที่อ่านมันขายได้ยังไงบน
เออ
เสร็จปีกบนแล้วนะครับ
ฟุตบาทคนก็เดิน
เออ
คุณดูผมมีเอกสารผมได้รับอนุญาตแล้วเทศกิจบอกผมไม่มีหน้าที่ดูเออลองดูนะลองดูนะ
เหลือปีกล่าง นะครับแล้วก็จะ ทำอีกเหมือนเดิม
นี่ฮะ
โอ้
ก็ผมขายมานานแล้ว แล้วมันขายไม่ได้มันที่สาธารณะนี่ฮะเห็นไหมฮะอาจารย์สว่างก็มีการผลักอก
เออ ครับ ผมมีเอกสาร
ก็ อ่ามีเอกสารเห็นไหมไม่ขายก็ขายมานานแล้วคนนี้ชื่อว่านายสุรเดช มณีไพศาลสกุลเป็นพ่อค้าขายเครื่องสำอาง ขายมานานแล้วยืนยันว่าขออนุญาตถูกต้องด้วยนะ
อืม
นี่ครับเพราะฉะนั้น ทีมข่าวก็สงสัยว่า
เมื่อฉีกออกครับ
เอกสารอะไรเออมันเป็นเอกสารอะไร
เราก็จะเห็น
ทำไมถึงสามารถ
เป็นแบบ
อ้างสิทธิ์ในการขายของบนทางเท้าได้
เนื้อก้านลานสวย
ครับ
นี่ฮะวันนี้นักข่าวเราก็คุยกับคุณสุรเดช เจ้าตัวก็บอกเอกสารอะไรที่มันเป็นเหมือนกับ ใบอนุญาต
ครับ
เจ้าตัวนี่บอกว่าเป็นเอกสารที่เขาไปยื่นขอผ่อนผันให้ขายของบนฟุตบาทฮะ ไปยื่นไว้กับสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีและกทม
อืม
การยื่นหนังสือขออนุญาต ไม่ใช่ว่าอนุญาตเลย ถ้าจะผ่านทางนะฮะ
เสร็จแล้วครับสองปีกนะครับ
ก็ต้องมาพิจารณาว่า จุดนั้น ทำการค้าได้หรือไม่ นะ
เราก็มา
สิงห์มณีบอกนะครับว่า
ลุยกันอีกข้างนี้นะครับ
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยนายสุรเดชรู้ตลอดนะ
ครับ
รู้ตลอดว่าตรงเนี้ยป้าย บี ที เอส อ่อนนุชเนี่ยมันห้ามขาย บนฟุตบาทห้ามขายแล้วเคยรับปากแล้วนะเคยพูดคุยกันแล้ว เคยรับปากว่าจะไม่ทำไม่ขาย แต่สุดท้ายนะนอกจากมาขายยังพาพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นแฝงมาขายอีก
อืม
สถานีคือ
อ่า
อ่อนนุชก็มีไม่น้อย
อ่า
เนี่ยวันนี้เราลงไปก็ยังมีขายบนฟุตบาทนะ
คือแม่ค้าก็บอกก็ยอมรับแหละว่ามันผิดเพียงแต่ว่า ก็หนีถ้าเทศกิจมาหรือบางทีตนปรับก็สองพัน
ครับ
อ่ะนี่ก็คือภาพที่ ทุกจุดนะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่จุดนี้ทั่วกรุงเทพมหานครที่เราเห็นกันจนชินตานะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะครับเขามีการเอาคลิปเสียงมาแฉกันบนโลกออนไลน์
แล้วก็แกะออกนะครับมันก็จะสวย
ครับ
ระหว่าง
มันก็จะสวย
เจ้าอาวาสนะกับสีกาที่เป็นแม่ครัวที่วัดแห่งหนึ่งเป็นแม่ครัวที่ทำอาหารแล้วปรากฏว่า
กันนั้น คนที่เขาทำว่าวขายเขาก็
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็เคยแบบดูแลกันในในเรื่องของพาไปหาหมอ
น่าจะทำสวยกว่านี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครทำคลิปลง
เจ้าอาวาสก็ดูแลในฐานะคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันอะไรต่างๆแต่วันดีคืนดีเริ่มแปลกๆพฤติกรรมเจ้าอาวาสเนี่ยบางทีก็มาโอบกอด
ติดว่าวสวยๆลง หรือเปล่าไม่รู้ไม่ ไม่ได้เข้าไปดูสักทีนะครับ ก็เลยลองทำดูครับ
แม่ครัวแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ปรากฏคลิปเสียงไว้ได้ก็คือขอมีเพศสัมพันธ์
เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ กำลังอยากจะติดว่าวโชว์โครงนะครับเขาเรียกว่า
แล้วบอกด้วยนะบอกว่า
ติดว่าวโชว์โครง
เอ่อจะเอายังไงให้คิดดูเหมือนเสนอเลยอะ
ครับ
จากผู้การที่หลวงพ่อเนี่ยคุกคามหนักโทรมาคุยเสนอขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเลย
เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ
แล้วเงินที่หลวงพ่อให้ญาติโยมไม่เงินไหนมันเงินทำบุญนะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่เงินหลวงพ่อนะ
ก็มาทำเป็นแบบโอ้บุญมาตอบแทนกันแบบนี้ด้วยวิ
แล้วก็เป็นบุญคุณอีก
แหนมเสียอย่างแม่จักหน่อยครับ
ถีวัด สุดท้ายไม่ไปนะ
ก็เราเรามาระวังหลายกว่าเก่า
อ้าวสุดท้ายนะเจ้าวาดออกไปทำธุระต่างอำเภอกับลูกศิษย์คนสนิทหลายวันแล้วยังไม่กลับ แล้วปฏิเสธไม่ทราบเรื่องคลิปเสียงแต่อย่างใด ส่วนทางฝั่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับพระครูโกศลวิหารคุณ บอกว่า คือได้เข้ามาสอบสวนเรื่องราวจนได้ความแล้วนะครับว่าเจ้าวาดวัดยอมรับว่ามีการกอดหอมแม่ครัวจริงแต่ยังไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กัน โดยความรู้สึกที่เกิดขึ้นเขาบอกเป็นความรักแบบลูกหลานนะ
ลูกหลาน
เออ ทำความรักแบบลูกหลานก็มาช่วยงานที่วัดอะไรแบบนี้
ก็เลยไปกอดเขาเลยนะ
เวลาเดือดร้อนก็มาขอข้าวสารของเงินก็ให้เขาไปก็เลยเอ็นดู เออหลังสอบข้อเท็จจริงพระครูโกศลวิหารคุณนะฮะก็ขอให้ทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ย แยกจากกันเสียไม่ต้องมายุ่งกันแล้วนะฮะแล้วก็ให้หลวงพ่อเจ้าวาดออกไปจากวัดเพื่อรักษาชื่อเสียงของวัดและศาสนา ซึ่งเจ้าวาดก็ยินยอมออกจากวัดไปกับลูกศิษย์ตั้งแต่ค่ำของวันนั้นแต่ไม่ทราบว่าไปไหนส่วนที่ผู้เสีย
เหลนของคุณยายทวดเนี่ย อนุบาลหนึ่งนะ สามขวบ
อนุบาลหนึ่งนะ
อนุบาลหนึ่งนะ
และทั้งหมดก็คือรอบโลกเดลี่ค่ะวันนี้ที่ต้องรู้ประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
เสร็จแล้วครับ ว่าวก้านลานนะครับ
ขอบพระคุณคุณและทีมงานด้วยค่ะ
ที่ สอนวิธีการติด แบบ โชว์โครงก้านลานนะครับ ก็ติดเสร็จแล้วนะครับว่าวตัวนี้ นะครับเราจะให้ให้ดูว่าโชว์ก้านลาน เสร็จแล้วมันสวยไหม นะครับ นี่คือฝั่งที่ติดแล้วนะครับ เราก็จะติด โชว์ ก้านลานนะครับผม ให้ ให้เห็นเนื้อก้านลานนะครับ ครับก็จะติด โชว์ ให้เห็น อันนี้ก็จะเป็นปีกเล็กนะครับ ทางท้ายนะครับ อันนี้คือ ก้านลานทั้ง ทั้งตัวเลยนะครับ เราก็จะติดโชว์ โชว์เนื้อ เนื้อลานนะครับ จะสวยกว่าไม้ไผ่นะครับ แต่ผมก็ยัง ติดไม่สวย ก็ยังติดไม่สวยเท่าไหร่ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ก็จะโชว์ โค้งนะครับ เอาตัวนี้เมตรหกสิบ นะครับแบบ ติด โชว์โค้งเป็นว่าว ก้านลานนะครับ เราก็จะ ทำการ วัดระยะของ ของปีก ตรงนี้จะทำเป็นแบบ เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะ เสียบคันสนูง่ายๆนะครับเป็นเหลี่ยม ไม้อกเราจะทำเป็น ตัวนี้ก็จะกลม แล้วก็ กลมด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นด้านด้าน ด้านล่างเป็นเหลี่ยมเพราะว่าเราจะต้องเอาเอาวาง เอาวางปีกนะครับ เราก็จะทำ ด้านล่างเป็นเหลี่ยม แล้วก็ระหว่างปีกบน ปีกล่างตรงกลางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็น มาร์คตรงกลางไว้นะครับ ทำ วิธีการวัดให้ปีกเท่ากันเราก็จะ วัดออกจากตรงนี้มานะครับหาตรงนี้สิบเซน แล้วก็วัดออกมาจากปีก จากตรงนี้นะครับจากไม้อกมาตรงนี้ นะครับสี่สิบเซน ปีกนู้น นะครับตัวนี้ มาตรงนี้สิบ มาตรงนี้อีกสี่สิบเซนนะครับผม เราก็จะ ทำทั้งสองฝั่ง นะครับ อันนี้ก็ จุดนี้ก็จะสี่สิบเซน จากนี้ มานี้นะครับ แล้วก็จากนี้มานี่ ก็สี่สิบเซนนะครับเราก็ทำมาร์กไว้ แล้วทีนี้ เราก็จะมาวัดดูว่าปีกมันเท่ากันไหม เพื่อที่จะให้ว่าวมันรับลมเท่ากัน มันจะไม่เอียงครับ เราก็มาวัดดูตามจุดจุดจุด นี่คือจุดที่เรา ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ แล้วก็ เอาไว้ตรงจุดนะครับ ดูสิปีกเท่ากันไหม มาหาจุดเหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้ ห้าสิบเซนนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีจุด อยู่เหมือนกันนะครับ จุดมาหาจุดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ห้าสิบเซนเหมือนกันนะครับ ตรงเป๊ะ ทั้งสองข้าง นะครับปีกเท่ากัน ถ้าปีกเท่ากัน มันก็จะทำให้ว่าวขึ้น สมดุล ตรงนะครับ ไม่กินข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะ เราเปิดหน้าอกอยู่ที่ เรา เปิดความกว้างของปีกอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดนะครับ วัดจากข้างในนะครับ วัดจากข้างใน ห้าสิบเจ็ดนะครับความกว้างของปีกห้าสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้มาดู ว่า ตัวนี้วัดจากข้างนอกนะครับ ออกมาข้างนอก ตรงนี้ออกมาสิบเซนจะเท่ากันไหม ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปดนะครับเพราะว่าวัดจากข้าง ความกว้างข้างนอก ถึงตรงนี้ ก็ ห้าสิบแปดเหมือนกันนะครับ แสดงว่าว่าวตัวนี้ สมบูรณ์นะครับ ตรง นี่คือ ว่าว ก้านลานเมตรหกสิบนะครับ ตามสัดส่วน สัดส่วนของว่าวตัวนี้นะครับ ส่วน ปีกเล็ก นะครับ มาดูสัดส่วนของปีกเล็กดูนะครับปีกเล็กนี้ วัดจากข้างใน เราจะยี่สิบแปด วัดจากในหาในนะครับ เอาแค่ยี่สิบแปด ความกว้างยี่สิบแปดนะครับ ตรงนี้ มาหาตัวนี้ นะครับอยู่ที่ สามสิบแปดนะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ก็เหลือท้ายไว้หน่อยหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้ อกไอ เอวนะครับ มาจากข้างใน เราแค่ยี่สิบพอ นะครับ โครงตัวนี้นะครับปีกบนมาหาปีกล่างความกว้างห้าสิบเจ็ดนะครับ วัดจาก ใต้ปีกนะครับ วัดจาก ใต้ปีกในห้าสิบเจ็ด ปีกเล็กยี่สิบแปดนะครับ ปีกเล็กยี่สิบแปดนะครับ เอว ยี่สิบ อันนี้ท้ายยาวหน่อยสามสิบแปดนะครับ ตัวนี้ หัวเราจะ เหลือไว้อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณสิบสาม หัว ไว้ใส่สนู อ่า สิบสามนะครับไว้ใส่สนู ติดสนูอย่าติดต่ำมากนะครับเพราะว่าใบมันจะตีใบสนูมันจะตีปีกว่าวนะครับ ให้ ใส่อยู่ประมาณ เจ็ด หกถึงเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดติดสนู ให้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันต่ำเกินไปเพราะว่า สนูใบสนูมันจะตีปีกว่าวนะครับ เพราะปีกว่าวมันจะโค้ง นะครับ นี่คือ ว่าวสีเหลือง ว่าวก้านลานสีเหลืองนะครับ ปีกเท่ากันหมดนะครับ เป็นทรงปีกไม่ ไม่แหลม เกินไปแล้วก็ไม่กว้างเกินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทำให้สวยเหมือนเขาแต่ก็ รับประกันว่าขึ้น แน่นอนครับ เดี๋ยวมีลมก็จะเทสให้ดู นะครับ ก่อน จะลงคลิป เทสว่าวตัวนี้ด้วยนะครับ ผมว่าวก้านลานตัวนี้ นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นว่าวก้านลานสองเมตรนะครับ แล้วก็ว่าวก้านลานสามเมตรนะครับ ที่จะทำนะครับ ก็จะทำมีเวลาว่างก็จะทำว่าวด้วยนะครับ แล้วก็ทำสนูด้วย สนูนี่ เรา เน้น สอนวิธีการทำแล้วก็ถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เพราะว่าทำขายด้วย แล้วก็ ใครสนใจที่จะเรียนรู้ก็เข้ามาดูใน YouTube สนูสูตรหัวโล้นอาจารย์เป้ได้นะครับ ผมก็ เราก็จะสอนวิธีการทำให้อยู่ใน YouTube นะครับ แล้วก็ ว่าวนะครับ ถ้า มันมีหลายอาจารย์ที่ทำครับ ที่ทำที่สวยมีเยอะครับ แต่ถ้าใคร อยาก ได้ฝีมือของผมก็สั่งมาได้นะครับว่าวนะครับ ก็จะทำให้นะครับ นี่คือ ว่าวแบบ ติดโชว์ก้านลานนะครับ อาจจะติดไม่สวยเหมือนกับ อาจารย์ท่านอื่นที่ท่าน ขายว่าวนะครับ ท่านขายว่าวท่านก็ติด บ่อยๆ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครลงคลิปการติดให้หรือยังนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ให้ mark ไม้ห้าม mark ตรงกลางระหว่างกลางของ ของปีกบนและปีกล่าง ไว้ด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เวลาเราทำเข่า เข่า เข่าสนูนะเข่าว่าวนะครับ ผมผูกเชือก สองด้านนี้นะครับ อยู่ด้านนี้ฝั่งตรงข้ามนี้ แล้วก็พอผูกเชือกเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูด ให้จับตรงกลางเชือกแล้วลูดลงมา ลูดลงมาหาตรงนี้ แล้ว ขยับเชือก ด้านบน นะครับ ขึ้นมาให้ประมาณ สี่ถึงห้า เซนประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณ ถ้าใครตั้งเขา ไม่เป็นนะครับ ประมาณสี่เซน ถ้าจะให้ว่าวขึ้นขึ้นดีนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ประมาณสี่เซนนะครับผม คือเราผูกเขาเชือกแล้ว ผูกเขาเชือกนะ ถ้าถ้าเป็นผมผมจะผูกด้านนี้นะครับ ผูกจุดนี้แล้วก็ผูกจุดนี้แล้วก็ผูกเชือกขึ้นมาแล้วก็ลูดลงมานะครับ ตรงกลางก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ลูดลงมาแล้วก็ลูดเชือกสองสองเส้นขึ้นมาตรงนี้ให้มันอยู่ประมาณ สี่เซนสี่เซนเสร็จแล้วก็ลูดขึ้นไปแล้วก็มัดนะครับแบบไหนที่เราคิดว่ามันขึ้นดี แต่ผมว่า ผมทำทางนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ทางนี้ วิ่งว่าวทางนี้นะครับ วิ่งมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับ ก็เลย ใช้สูตรนี้วิ่งทางนี้นะครับ ครับ ก็ เป็นเกร็ดความรู้ เล็กน้อยนะครับ ไว้สำหรับน้องๆที่พี่ๆที่ อยากจะเรียนรู้วิธีการติดโครงว่าวนะครับ ให้เห็นเนื้อก้านลานหรือว่าเนื้อไม้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ